นะคะเป็นไงบ้างคะ
เรื่องอะไร
งานตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋องานตอนนี้ก็เรื่อยๆค่ะ ดีขึ้นแล้วปิดกล้องปิ่นภักดิ์กับยูเรนัสก็รู้สึกว่าได้ได้แบบหายใจมากขึ้นไม่ว่าไม่ค่อยเครียดแล้วใช่
ได้พักผ่อนด้วยใช่ไหม
พักผ่อนบ้างนิดหน่อยค่ะ นอนอยู่บ้าน
ได้เจอเพื่อนๆด้วยนี่ล่าสุด
เจอเพื่อน
เออล่าสุดก็เป็นไวรัลการไปเจอเพื่อนๆอยู่ ไปเจอเพื่อนๆคุณไปเจอเพื่อนๆมามีคลิปอยู
ๆอ๋อ
่ หลายๆคนบอกว่าพี่ฟรีนเท่มาก
<laughs> พี่ฟินเท่มากเหรอ จริงๆ อ๋อ วันนั้นเหรอ
ใช่ที่ไปโชว์ step dance มา
ก็ไปพบปะแบบแบบว่าสังสรรค์บ้างใช่ค่ะนิดหน่อยก็วันนั้นเหมือนทำงานเสร็จทำงานเสร็จแล้วก็รีบไปเออเขาเรียกว่าอะไร celebrate กับพี่ๆใช่เพราะว่าร่วมงานกับหลายๆแบรนด์เลยใช่ค่ะก็ยินดีมากๆแบบว่าไป happy birthday ด้วย
หลายๆคนบอกว่าแบบเออรู้สึกแบบโอ๊ยช่วงนี้ฟรีนยิ้มได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ enjoy enjoy กับชีวิตชีวิตมันก็ประมาณนี้แหละค่ะมีความสุขไปเลยวันๆใช่ enjoy enjoy
อ่ะล่าสุดกับการแบบว่าบวงสรวงไปแล้วกับไรเดอร์
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะได้ทำงานกับพี่โอ
จริงๆในกองสนุกมากเพิ่งถ่ายถ่ายไปแค่สองคิวสำหรับสำหรับตัวหนูเองแต่ยังพูดไม่ได้ว่าเป็นอะไรยังไงแต่ว่าบรรยากาศในกองคือ enjoy มากทุกคนมืออาชีพมากๆแล้วก็รู้สึกว่าแบบมีความสุขกับการทำงานมากค่ะพอเวลาได้ไปกองได้เจอแบบทั้งพี่โอเองแล้วก็ทั้งผู้กำกับหรือว่าทางสหมงคลฟิล์มหรือระลึกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบโอ้ enjoy กับการทำงานมากด้วยแล้วก็เดี๋ยวรอคิวต่อไปน่าจะเป็นคิว night คิวอะไรละ ใช่ค่ะ
เป็นไงคะกับสองสองคิวแรก
สนุกมากค่ะ รู้สึกว่า เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่หนูรู้สึกว่าโอ้เป็นความทรงจำที่ดีในการได้ได้ทำงานกับ พี่ๆทุกคนที่มืออาชีพมากๆแล้วก็ตลกมากค่ะในกอง <laughs> รู้สึกยืนขำกั้นขำกันอยู่ในกองเยอะเหมือนกัน
บอกได้แค่ไหน
บอกได้แค่ไหน ไรเดอร์ มันห้าม spoil อ่ะคุณพี
เรียกได้ว่างานนี้ก็คือตลกแน่นอนอยู่แล้วดูจาก
่
list นักแสดง
มัน ก็ดูจากนักแสดงก็ดูน่าจะดูออกว่าจะเป็นแนวไหนใช่แล้วก็
อืม
น่าจะเป็นหนังอีกเรื่องหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าคนดูน่าจะ happy แล้วก็ มีเสียงหัวเราะไปด้วยกันค่ะ
ซึ่งเราตลกทันกันไหมคะ
จริงๆหนูไม่ได้เป็นคนตลก
เอ้ย
บางทีอาจจะไม่ทัน
สวย
เป็นคนสวยใช่
เออแต่ว่าคุณใฝ่ฝันอยู่แล้วนี่การเล่น comedy พี่ฟรีน
หนูชอบมากไปยืนขำก็ เดี๋ยวรอดูในในเรื่องดีกว่าว่าจะจะเป็นแบบที่ทุกคนอยากเห็นหรือเปล่าค่ะใช่มันพูดไม่ได้จริงๆอ่ะ
อืม
กลัวตอนถ่ายไปจะแบบดูพี่ๆเขาเล่นแล้วแบบขำคนเดียวของตัวเองเนี่ยกลัวไหมคะ หรือมีเหตุการณ์ไปแล้ว
<laughs> ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเราต้องเป็นมืออาชีพไงคุณแม่เราก็ต้อง
อ่า
จำบทให้ได้อยู่แล้วแต่ว่าเรื่องขำเป็นเรื่องของหลังเซตหลังอะไรอืม
เราเราปรับตัวเข้าง่ายเลยไหมกองนี้
รู้สึกว่าง่ายรู้สึกว่าทุกคนเหมือนเคมีเดียวกันหมดเลยแบบว่าไม่ต้องไม่ต้องปรับตัวอะไรเยอะใช่
ตอนเดินเข้ากองเราเดินเข้าไปยังไงเต้นโชว์เขามาเต้นโชว์ที่เราชอบทำ
โอ้ยไม่ทำไม่ไม่ทำอย่างนั้นสิคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปเต้น
เออ
อ๋อ
แต่วันนั้นพี่โอไลฟ์ใช่ไหมไลฟ์พี่นางเอกของผม
อ๋อในไหนนะ YouTube พี่โอลาลาใช่ไหม
ใช่ เออเป็นไงได้เป็นตำแหน่งนางเอกของมาริโอแล้วนะอะไรนะ
โอ้ดีดีใจมากค่ะยินดีมากพี่โอน่ารักมาก enjoy สุด
จากที่เราเคยเห็นเขามาตลอดวันนี้แบบว่าเรามาเป็นนางเอกแล้วนะ
ๆก็ยินดีเสมอที่ได้ที่ได้ร่วมงานกับพี่ๆทุกคนแล้วก็พี่โอก็เป็นเป็นพระเอกอีกหนึ่งคนที่หนูติดตามผลงานแล้วก็พอวันนี้ได้มามาได้มาเล่นกับพี่โอก็ดีใจดีใจค่ะแล้วพอได้เข้าฉากกับพี่โอจริงๆแล้วก็ นี่แหละ <laughs> คือการทำงานแบบ มืออาชีพจริงๆกับกับพี่โอแล้วก็
เออ
happy มากค่ะ
ด้วยความที่มันเป็นพาร์ทนางแล้วมันต้องมีซีนใกล้ๆกันเวลาใกล้แบบเป็นยังไง
จริงๆตอนเวิร์กช็อปก็ก็ได้สัมผัสถึงพลังงานของตัวละครทั้งคู่แล้วแหละว่าแบบ มันมันจะรู้สึกประมาณไหนเกิดขึ้นมันอาจจะแบบ complicate นิดนึงกับกับกับตัวละครนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามก็เป็นเป็นเป็นเคมีที่ฟรีนรู้สึกว่า มีทั้ง หลายๆอารมณ์รวมกันค่ะอืม
เรียกได้ว่าอันนี้มันจะแบบ challenge เราเพิ่มขึ้น
ก็เป็น challenge อยู่แล้วเพราะว่าเป็นอะไรที่หนูเปิดใจกับกับหนังเรื่องนี้ <laughs> เยอะมากเพราะเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะรู้ว่าหนูกลัวผีมากเหมือนกัน
อุ้ยอันนี้ spoil ปะเนี่ย
ไม่ได้ spoil เอาจริงๆโปสเตอร์มันก็น่าจะเห็น
อ่า
อ๋อใช่ ก็เป็น
ทำไมเราเราเป็นคนกลัวเหรอ
ก็กลัวนิดนึงแต่ก็ก็ พยายามเต็มที่ค่ะเรื่องนี้
มีคน
มันมีอยู่แล้วค่ะ มันมีอย่างเงี้ย
มันอุ่นใจใช่ไหม
มันมีอย่างนี้อยู่แล้วแบบแบบ
นี่เป็นสาเหตุที่ก่อนอันนี้ไปมูมาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยชีวิตมันติดมูอยู่แล้วแม่มันต้องไหว้
เออ
อย่างเงี้ย ใช่
เจออะไรตอนนี้ยกมือไหว้อย่างเดียว
ทุกครั้ง ใช่แบบพระอยู่ในใจ
แต่แต่ก็ยังไม่มีอะไรเนอะก็ยังเป็นแบบ
ยัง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 ไม่เจออะไรค่ะ
ยังไม่ยังไม่ถึงจุดพีค
ยังยังเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถ้าเขาให้เล่า
เออนี่เขามีกำหนดแผนไหมว่าจะแบบประมาณช่วงไหน
เหมือน plan ฉายจะอยู่ธันวาค่ะธันวาสิ้นปีได้ดูแน่นอน
เรียกได้ว่าเราได้ตลกแล้วก็กลัวไปในเวลาเดียวกันหรือเปล่าปลายปีนี้
ก็อาจจะใช่สนุกแน่นอนสนุกมากเพราะว่าวันนั้น read through กับพี่ๆทุกคนแล้วเขาใส่อารมณ์ใส่อะไรเหมือนตอนอยู่ในฉากจริงๆแล้วมันแบบ <laughs>
เราการันตีว่าฝั่งตลกกับฝั่งสวยเราจะเดินไปทางไหน
ไม่การันตีเลย ไปทั้งคู่
เออ
อืม
เอามาถึงปิ่นภักดิ์บ้างดีกว่าใกล้ละใกล้ละ
ปิ่นภักดิ์ โอ้ปิ่นภักดิ์ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากดีใจตั้งแต่ปิดกองแล้วก็พอได้เห็น เป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะมี teaser ออกมาแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกัน เร็วๆนี้ใช่แล้วก็วันที่สี่สิงหาจะได้ on แล้วก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ
Official สองนี่มันแบบอือหือมากเลยนะพี่ฟรี
หนูก็ทำทำ react ไปแล้วหนูก็ react ตามนั้นจริงๆ
มันแบบ
พอมันเห็นครั้งแรกมันก็ ไม่มีฉากอื่นเลย ไม่มีซีนอื่นเลยคุณพี่ ไม่ตัดอันอื่นมาเลยหนูร้องไห้แทบตายไม่มีเลยเออ
ร้องไห้นอนกับพื้นก็ไม่มี
ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยก็เดี๋ยวรอ
แต่ว่าไคลแม็กซ์ล้วนๆเลยนะ
เดี๋ยวรอ teaser มันอาจจะมีไคลแม็กอะไรเยอะขึ้นก็ได้มันอาจจะมีแบบ ตัวละครอื่นๆที่แบบมาฉายอะไรเยอะขึ้นแล้วก็เนื้อเรื่องอาจจะเยอะขึ้นก็ได้
เรียกว่ารอบนี้คือกลับมาแบบว่ายืนหนึ่งในเมืองไทยเลยไหม
โห
คิดซีนคิดซีน
ไม่รู้หนูพูดไม่ได้หรอกต้องให้พี่พี่ พี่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 ๆคนดูเป็นคนเป็นคนพูดดีกว่า
แล้วตอนเราดูเราแบบ
เราก็เราก็เป็นตัวละครตอนนั้นเราก็ก็ทำเต็มที่สำหรับคุณปิ่น ว่าเขารู้สึกยังไงแบบเลเวลของของตัวละครเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำเต็มที่
สำหรับงานกาล่าอาทิตย์หน้านี้ค่ะมีความพิเศษยังไงบ้าง
หนูว่าพิเศษอย่างแรกคือเราจะได้ดู อี พี หนึ่งพร้อมกันแล้วก็พร้อมก่อนใครก่อนที่จะลงฉายจริงๆอันนั้นน่ะพิเศษมากๆแล้วเพราะว่า อี พี หนึ่งเป็นอะไรที่ เป็นตัวเปิดหมดเลยทุกๆตัวละครก็น่าติดตามมากแล้วก็สนุกมากด้วยค่ะสำหรับ อี พี หนึ่งที่หนูแอบดูเล็กๆแล้วตอนไปอัดเสียง แล้วก็จะมีโชว์พิเศษจาก จากพี่แก้มแล้วก็เอ่อพี่ตรงเหน่งด้วยแล้วก็จากจากจากพวกหนูด้วยพวกพวกนักนักแสดงในปิ่นภักดิ์ด้วยค่ะก็พิเศษมาก
แล้วนอกจากนี้เราจะมีโชว์อะไรที่แบบอยากรู้ spoil โชว์เราดีกว่า
spoil โชว์ก็จริงๆเป็นเพลงที่ เป็นโชว์ที่ทางทางฟรีนกับเบกกี้เนี่ยก็เลือกก็ช่วยกันเลือกเหมือนเดิมแหละว่าแบบโอเคแฟนคลับน่าจะอยากฟังอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาเอามาลองให้แฟนคลับได้ได้ฟังกันนะวันนั้นด้วยแล้วก็โชว์ของทั้งฟรีนเดี่ยวแล้วก็เบกกี้เดี่ยวก็ก็ช่วยช่วยกันเลือกเหมือนกันค่ะ
เป็นเพลงที่ยังไม่เคย
ไม่เคยลองไม่เคยลองที่ไหนเลยใช่แล้วก็เลือกมาเพื่อแฟนคลับโดยเฉพาะเลยค่ะ พี่ๆที่กดบัตรไปเจอกันวันนั้นก็น่าจะ happy แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่พวกหนูตั้งใจเลือกมากๆ
เรียกได้ว่าต่อตลอดเวลาแฟนๆ support คุณดีมากเลย คือแฟนๆแบบรอปิ่นภักดิ์มานานเหมือนกันนะ
คือจริงๆทุกๆทุกๆการเดินทางตั้งแต่เริ่มถ่ายจนวันนี้แล้วก็ในทุกๆเรื่องเรื่องราวเลยค่ะทั้งปิ่นภักดิ์ยูเรนัสไรเดอร์ก็ทุกคน support แล้วก็ enjoy ในในทุกๆการเดินทางของพวกหนูเสมอเลยก็อยากอยากขอบ คุณทุกคนที่ยังอยู่ด้วยกันในในทุกๆช่วงเวลาจริงๆแล้วก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆมีความสุขไปด้วยกันไปนานๆยิ้มเยอะๆในทุกๆวันเหมือนเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาเลย
อ่าแล้วอีกหนึ่งเรื่องแฟนๆลุ้นว่าเขาจะยอมยังไงเขาจะพยายามให้เราหล่อนะเราจะสวย
อ๋อจริงๆอ่ะมันก็ไม่ต้องพยายาม
อ่า
อยากเป็นอะไรก็ได้ไงแบบในแต่ละวันบางวันก็บางวันก็แล้วแต่ inner
เออ
อืมวันนี้หนูว่าหนูสวย
หนูสวย
เพราะว่าใส่ชุดแดง
อ่า
วันก่อนหนูก็ใส่กระโปรงสวยแต่แฟนๆบอกว่าพี่ฟรีนหล่อมากอย่างนี้เลยอ่ะ
หล่อมาก
หนูก็ได้ค่ะได้หล่อหล่อก็หล่อเออ
แต่พออกไปแล้วมัน
ใช่แล้วแต่อยากให้เป็นอะไรก็ได้หนูเป็นได้หมดแหละ
อ่าแต่เราล่ะเราเรารู้สึกยังไงเราเราสวย
เราได้หมดเราเป็นได้หมดรู้สึกว่าทุกลุคก็สามารถแบบ carry ได้แล้วแต่ว่าใส่ชุดอะไรวันนั้น inner เป็นยังไงอะไรเงี้ยก็พยายาม
อ่า
carry ให้ได้ทุกๆลุคแหละค่ะ
ถ้าแบบสวยมันต้องแบบจิกทรงไหนขอส่งทรงสวย
ทรงสวยเหรอ
ทรงสวยให้เขารู้ว่าเป็นตอนนี้คือคนทรงคนสวยอยู่
คนสวยทำยากนิดนึงค่ะ
ทำไม
ออกมาแล้วเป็นเลยเหรอ
วันนี้ inner เรามาวันนี้ inner
ไม่อ๋อ inner เรามาเนาะเออแม่ช่วยช่วยหน่อย boost หน่อย
อ่าสะสายสาวผม เอาแล้วสาวผมแบบเอเรียลอันนี้ทรงสวยเออ
สวย เห็นอายมาแล้วสวยอาย
เออ
เออวันนี้ทาปากฉ่ำมากเลยค่ะ
พี่ฟรีนหล่อมากพี่ฟรีนหล่อมากยังไง
ค่ะ หล่อมากก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ <laughs> จะเรียกอะไรก็ได้ค่ะ
แต่ขำๆเนาะ
ได้เลยได้หมดเลยจอยจอยอยู่แล้วแฟนคลับก็จอยจอยน้องฟรีนก็จอยจอย
เออโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่พี่